สวัสดีครับผม Jameshandmade นะครับก็ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋ากันน้ำ เป้แล้วกันครับเป้กันน้ำตัวใหม่ล่าสุดของเรา Feelfree Dry tank แปดสิบสี่ลิตรนะครับ Feelfree Dry tank ตัวผมเองสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับสะพายกระเป๋าใบนี้ก็ อยู่ในประมาณ ประมาณนี้ครับ ใหญ่เอาการเหมือนกัน